เพื่อนๆดูเพรสที่แจกนะครับ ดีเอสไอ จะเดินหน้าดำเนินคดี 98 ศพและผู้บาดเจ็บกว่าพันรายโดย ก็ชัดเจนครับถ้าหมายแล้วก็เชิญเพื่อนสื่อมวลชนนะครับขอบคุณครับ คดีนี้อัยการสูงสุดได้มีความเห็น สั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสองคือท่านอภิสิทธิ์กับท่านสุเทพตามความเห็นของพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ จึงเป็นสิ่งยืนยันโดยกระบวนการยุติธรรมว่าคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษพวกเราเนี่ยนะครับได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐานและตามข้อกฎหมาย และเมื่อพิจารณาในภาพรวมแล้วจะพบว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษได้ดำเนินคดีความไม่สงบในเหตุการณ์เมษาพฤษภา 53 อย่างเท่าเทียมและเสมอภาคทั้งสองฝ่ายคือทั้งกลุ่มฮาร์ดคอร์นปชซึ่งขณะนี้ก็ถูกฟ้องเป็นจำเลยอยู่ในศาลจำนวนหนึ่ง และผู้สั่งการสอชคือผู้ต้องหาทั้งสองในคดีนี้ อย่างไรก็ดีในคดีนี้อัยการสูงสุดได้มีความเห็นว่าการกระทำของผู้ต้องหาเป็นการกระทำเพียงกรรมเดียวแม้จะออกคำสั่งหลายครั้งในเวลาต่างกันโดยให้ปฏิบัติในพื้นที่ต่างกันและผลจากการกระทำตามคำสั่งของผู้ต้องหาทั้งสองจะมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บต่างเวลาและสถานที่กันก็ตามแต่ก็เป็นการออกคำสั่งที่ต่อเนื่องกันมีเจตนาเดียวกันเพื่อสลายการชุมนุมซึ่ง กรมสอบสวนคดีพิเศษเคารพในความเห็นของพนักงานอัยการแต่ คณะพนักงานสอบสวนพวกเราได้ประชุมกันแล้วนะครับ ก็ยืนยันในความเห็นเดิมที่จะได้มีการดำเนินการไปแล้วและกำลังดำเนินการอยู่คือการแยกสำนวนคดีทั้งข้อหาฆ่าคนตายและข้อหาพยายามฆ่าคนตายเป็นรายคดีคดีไป เว้นแต่กรณีใดเหตุการณ์ในเวลาและสถานที่เดียวกันจึงจะรวมสำนวนเป็นหนึ่งคดี ในจำนวนดังกล่าวศาลสั่งแล้ว15รายหรือ15ศพ ปัจจุบันสำนวนการไต่สวนได้ส่งกลับมายังดีเอสไอแล้ว13รายหรือ13ศพ ทั้งนี้ไม่รวมข้อหาพยายามฆ่าซึ่งมีผู้เสียหายอีกประมาณพันกว่ารายรายใดก็ตามนะครับเพราะคนเหล่านี้เนี่ย เป็นบุคคลที่